คือ Mason นะครับเอ่อ Alpha นะครับ สาม ที่เป็นรุ่นอ่า limited นะครับนะเป็นรุ่น limited นะตัวนี้จะเป็น Ovengle นะครับนะผมต้องบอกว่า ท่านไม่สามารถที่จะไปหาที่ไหนได้นะครับนะ ต้องบอกว่าท่านไม่สามารถที่จะไป หาที่ไหนได้ทั้งนั้นนะครับนะ ผมต้องบอกว่า อ่าเฉพาะ Live ในวันนี้นะก็หมดแล้วหมดเลยนะครับนะ โอ้ยเสียงดีเว้ย อ่าโอเคนี่เป็นเสียง strum คอร์ดให้ฟังนะครับนะ strum คอร์ดให้ฟังตัวนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับ Mason Alpha สามนะครับแต่ว่าเป็น Alpha สาม OV นะครับนะ limited สุดๆนะครับนะมีของไม่เยอะ
ตัว top เนี่ยนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นเยอรมัน spruce top นะครับเป็นเยอรมัน spruce top นะครับแล้วก็ อ่าสิ่งที่ไม่เหมือนเนี่ยก็คือคือตัว rosette นะครับนะ rosette เนี่ย นี่คือตัว rosette นะครับนะ ตัว rosette ไหม เนี่ย rosette มันจะไม่เหมือนอ่า ไม่เหมือนตัว Alpha สามนะครับนะ นี่คือตัว rosette นะครับอ่ะ แล้วตัวอ่า inlay ตัวนี้ก็จะหน้าตาคนละแบบกับตัว Alpha สาม เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม ตรงช่องสิบสองเนี่ยนะครับตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม inlay จะคนละแบบกันนะครับนะตัว inlay จะคนละแบบกันนะครับ ต้องบอก inlay คนละแบบนะครับนะอ่ะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่า solid top นะครับ เยอรมัน spruce นะครับ back side เนี่ยเป็น Ovengle ต้องบอกว่าเฮ้ยสวยมากๆนะครับนะอันนี้คือ back side เขา นะครับ back side ลายอย่างนี้นะครับนะเห็นไหม ลายแบบนี้นะครับ
นี่ลายแบบนี้นะครับนะ นี่คือลายโอเวนเกิลนะครับถือว่าเป็นลายจัดมากนะครับนะแล้วก็ตัว binding เนี่ยเดินเป็นเมเปิลนะครับนะเป็นเมเปิลเดินตัดมีขอบ curve อะไรให้เรียบร้อยนะครับนะ นะเดินหลายเส้นอยู่นะครับนะเห็นไหม นะครับนี่คือตัว binding เขา นะครับนะ detail เยอะนะครับตัวนี้ detail เยอะ นะครับแล้วคือคือลายตัว เนี่ยตัว inlay ตัวเนี้ยนะครับ อ่า rosette กับ inlay คือลายเดียวกันนะครับนะ rosette ตรงนี้นะครับดูตรง rosette นะครับ rosette กับ inlay คือลายเดียวกันนะครับนะก็เฮ้ยถือว่าตัวนี้เป็นแบบ งานศิลปะตัวหนึ่งเลยนะเฮ้ยแต่ว่าผมว่างานสวยมากนะครับนะงานงานดีมากนะครับตัวนี้งานสวยมากงานเนียนมากนะครับนะ ถือว่าเฉลิมฉลองเป็นรุ่น limited ที่เฉลิมฉลอง นะครับโรงงานใหม่นะครับนะ
คราวนี้ผมจะให้ดูพวกงานงานเข้างานงานเข้าคออะไรพวกนี้นะผมผมบอกว่า ต้องถึงขั้น ขั้นเอาแว่นขยายส่องผมเดี๋ยวนี้งานเนียนมากนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงคอเห็นไหม เห็นงานเข้าคอไหม เห็นไหม เนี่ยอ่ะผมให้ให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ย ให้ส่องตั้งแต่โคน โคนยันปลายเลย โหงานแบบ อย่างเนียนอ่ะ เห็นไหมเนี่ยงานเข้าคอเนียนมากนะครับนะเนี่ยให้ดูงานเข้าตรงอ่า ระหว่างคอ คอกับอ่า เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมงานเข้าคอกับตัวตัว body เนี่ยเห็นไหมดูตรง fingerboard ตรงนี้นะครับนะ เนี่ยงานแบบ งานมัน clean มากอ่ะเดี๋ยวนี้งานแบบโหงานแบบไม่ไม่ธรรมดาเลยว่ะ ต้องบอกว่างานสุด clean เลยนะครับนะเห็นไหมเห็นไหมผมให้ให้ดูเนี่ยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่างานมันอย่าง clean อ่ะนะครับนะ แล้วงาน clean มากนะครับนะ เอองาน งานดีอ่ะงานสวย โอ้งานสวยงานดีนะครับ งานดีงานสวยเลยนะครับนะงานดีงานสวยเลย
สาม โอเวนเกิลรุ่น limited เลยนะครับนะ นี่ไม้หลังอย่างนี้นะ เจ็บๆแบบนี้เลยนะครับนะ ฝากไว้แล้วกันนะครับนะ